รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุดยอดอาชีพครับสุดยอดแห่งแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพครับวันนี้นะครับโอจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับผู้หญิงเก่งของโคราชนะครับนั่นคือคุณนุชชัญนุชสุรฉัตรนั่นเองครับพิธีกรจากรายการ Lifestyle by KCTV นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นผู้หญิงเก่งของโคราชเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าทำทั้งธุรกิจในเรื่องของเสื้อผ้าธุรกิจในเรื่องของร้านอาหารแต่ว่ายังทำงานเพื่อสังคมอีกด้วยครับแต่ว่าไลฟ์สไตล์ของคุณนุชนั้นจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันดีกว่าครับ
คืองานพิธีกรนะคะคือเป็นงานที่เรารัก
ครับ
และงานทุกๆชิ้นที่ทำเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็รักตรงนี้จริงๆเราถึงได้มาทำเขาบอกว่า
อืม
เราเนี่ยเกิดมามีสองมือ นะคะ
ครับ
สองมือของเราเนี่ยถ้าสองมือเนี่ยเราใช้สองมือนี้เพื่อผลประโยชน์ของเราเลยกอบโกยเข้ามาเนี่ยก็คือก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่มีมือที่จะไปแบ่งปันให้ใครการแบ่งปันเนี่ยถ้าในวันหนึ่งที่เราพร้อมเราก็ควรที่จะแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นคืนกลับสู่สังคมบ้าง
อืม สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะพิธีกรรูปหล่อ
บ โอ้ <laughs> ไม่ใช่คนอื่นคนไกลใดๆทั้งสิ้น
<laughs> ค่ะ ใกล้ๆนี่เองเนาะ
ใกล้ๆนี่เอง
ค่ะคุณโอยินดีค่ะยินดีมาก
<laughs> นี่คือพี่นุชนั่นเองนะครับพิธีกรจากรายการ Lifestyle by KC
ๆค่ะ
วันนี้ต้องขออนุญาตสัมภาษณ์ในรายการสุดยอดอาชีพนิดหนึ่ง
อ๋อนี่รายการสุดยอดอาชีพนะคะ
ใช่
คือต้องเรียนนะคะท่านผู้ชมนะคือว่าเห็นแต่คุณโอคือในรายการเราแทบจะไม่ค่อยมีโอกาส
ครับ
ได้มาเจอกันจริงๆนะเพราะว่าถึงจะอาชีพเดียวกันนะคะต่างคนต่างมีภารกิจวันนี้เป็นเกีย่รติมากๆเห็นว่านี่เป็นรายการโอ้โหเรตติ้งดีมาก
ใช <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ <laughs> อ๋อ
<laughs> ต้องบอกว่าพี่นุชนี่เองไม่ใช่ทำเพียงแค่พิธีกรอย่างเดียวในรายการไลฟ์สไตล์ยังมีธุรกิจด้วยนั่นคือธุรกิจของร้านเสื้อผ้าร้านเช่าวิดีโอร้านอาหารแล้วก็ทำงานเพื่อสังคมอีก
อ๋อค่ะก็ต้องบอกว่าคืองานพิธีกรนะคะคือเป็นงานที่เรารัก
ครับ
และงานทุกๆชิ้นที่ทำเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็รักตรงนี้จริงๆเรา
อืม
ถึงได้มาทำนะคะอย่างง่ายๆวันนี้คุณโอก็นั่งอยู่ในร้านเสื้อผ้าใช่ไหมคะซึ่งชื่อก็เหมือนรายการเลยก็คือไลฟ์สไตล์
ถูกต้อง ไลฟ์สไตล์
ค่ะก็เพราะว่าที่เราทำตรงนี้ก็ต้องเรียนคุณโอว่า ทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะซึ่งร้านฮานอยเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าตรงไหนเนี่ยอะไรเงี้ยก็คือจะอยู่แถวในวัดบูรซึ่งก็เป็น 2ห้องใหญ่ๆเลย
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็หลายๆท่านที่เข้าไปชิมก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะเจ้าของร้านเป็นใครนี่แต่ว่าคุณทำร้านแบบอลังการมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเรียนนะคะว่าก็คือเจ้าของร้านนั่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้ว
เป็นใคร <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็คืออยากให้ทุกท่านได้ทานอาหารที่อร่อยก็คือเป็นอาหารก๋วยจั๊บยวนนี่ก็ถือว่าเป็นอาหารเวียดนามนะคุณโอแต่ว่ารสชาติก็คือสามารถเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมีเปาะเปี๊ยะมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ณตอนนั้นที่ทำก็คืออยากจะเราชอบทาน
ครับ
ก็เลยทำร้านเสื้อผ้าเนี่ยเพื่อนๆกันเนี่ยเราทำมีหุ้นส่วนอยู่ที่กรุงเทพเขาอยู่แพลตินัมเนี่ย
อืม
ก็คือโอเคเราไปดูแล้วเนี่ยเสื้อผ้าที่หลากหลายแล้วเราสามารถคือมันจะต่างจากที่อื่นก็ต้องยอมรับคุณโอบางครั้งเนี่ย
ครับ ครับ
งานแบรนด์เนี่ยบางครั้งก็คือราคาอาจจะสูงแต่เรามองว่าถ้าเราไปซื้อถึงกรุงเทพเนี่ย
อืม
ก็ต้องเดินทางถูกไหมคะ
ต้องมีค่าเดินทาง
ค่าเดินทางวันนี้เราก็เลยว่าเออนะไหนๆก็ชอบอยู่แล้วเปิดมันซะเลยอะไรเงี้ย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับไปในวัยเด็กดีกว่าว่าพี่นุชอย่าง เด็กหญิงชญนุชเนี่ย มีความใฝ่ฝันอะไรในเด็กๆไหมว่าโตขึ้นมาฉันอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากทำธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
วัยเด็กเลยค่ะคุณวัยเด็กเนี่ยอยากเป็นคุณครูอ่ะ <laughs> ขัดไหมขัดกับบุคลิกไหมก็
<laughs> ขาด อ้าวนะ
อย่างนี้คุณโอบางครั้งเนี่ยด้วยความที่ว่าวัยเด็กเนี่ยเวลาที่เราเห็นคุณครูเห็นอาจารย์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเวลาที่ท่านอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ อืม
เรามีความรู้สึกว่าอู้แบบท่านดูแบบดูดีดูน่าเลื่อมใส
อืมครับ
แล้วโดยตัวเองเนี่ยก็ชอบสอนคนอ่ะชอบแบบว่า
อืม ฮะ
บอกกับเพื่อนบอกกับญาติพี่น้องบอกกับน้องๆอะไรเงี้ยเวลาที่อะไรเนี่ยอย่างนี้นะแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่จริงๆเรียนไม่เก่งอ่ะคงจะเป็นครู <laughs> แบบว่าเป็นคนแล้วที่บ้านเป็นคนจีนน่ะนะคะก็คือทางต้องวันนี้ก็คือต้องดีคุณโอถามถึงวัยเด็กเนี่ยต้องบอกว่าชีวิตวัยเด็กเนี่ยเป็นชีวิตที่
<laughs> ครับ
หลายๆคนเนี่ย จะมีภาพความทรงจำอยู่ในแบบไม่รู้นะตัวดิฉันเองเนี่ยก็คือเกิดในครอบครัวใหญ่ครอบครัวคนจีนมีอาม่ามีอากงมีอาปาซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต้องวันนี้ระลึกถึงท่านเลยว่าท่านเลี้ยงดูเราด้วยความแบบว่าความรัก
ครับ อืม ครับ
ความห่วงใยสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บังคับ
อืม
คุณอยากจะเดินทางไหน
ครับ
ก็คือทางบ้านก็โอเคนะคุณชอบทางไหนแต่เมื่อก่อนเนี่ยจริงๆนะถ้าแบบมันมีสมัยก่อนนิเทศช่วงนั้นยังไม่
ยังไม่บูมยังไม่บูม
ค่อยบูมไม่ค่อยแพร่หลายไม่งั้นคุณโอ
<laughs>
นะคะก็คือณตอนนั้นก็คือยังไม่ค่อยมีมันก็จะเรียนไปในสายอาชีพ
เออนะ ครับ
ที่เราเลือกอะนะคะซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าเลือกเลขานุการ
อืม
จบเทคโนเลขานุการ
อืม แล้วอย่างนี้ทำไมถึงไม่เป็นเลขาล่ะครับพี่นุช
อ๋อเคยเป็นเลขานุการกรรมการผู้จัดการนะคะก็โรงแรมดุสิตธานีนะคะซึ่งก็ช่วงนั้นก็ทำงานเราก็รู้สึกชอบนะเพราะอย่างเราเรียนจบทางด้านนี้มาเนี่ยคุณโอเลขานี่ไม่ใช่แค่ว่าเราอยู่กับนายแต่เลขาเนี่ยมันจะ
ครับ อืม
แบบครอบคลุมทุกเนื้อหาของงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การบริหารในเรื่องของการที่คือก็เหมือนเป็นตัวแทนของผู้บริหารถูกไหมคะเราเลยได้เรียนรู้จากตรงนั้นมา
ครับ ของบริหาร อ่า
แล้วก็มีโอกาสพอมีโอกาสเนี่ยเราได้เข้าไปกรุงเทพเนี่ยก็คือเราก็ไปเรียนในสิ่งที่เราชอบก็คือการไปฝึกเป็นพิธีกรการไปเรียนในเรื่องเกี่ยวกับสายที่เราชอบในเรื่องร้องเพลงเรื่อง
อ๋อ ครับ
แบบชอบหมดทุกอย่างเลย
เพราะฉะนั้นคือเด็กหญิงชญนุชตอนนั้น
<laughs>
ชอบในเรื่องของการแสดงการแสดงออก
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่ไม่สวยขี้เหร่
<laughs> หาว่าไปดูตอนนี้สวยขนาดนี้
คือไม่ใช่เราต้องเราคุณโอนเนี่ยนะต้องบอกเลยนะคะว่าเขาถึงว่าผู้หญิงห้ามหยุดสวยต้องดูแลตัวเองถูกไหมต้องดูแลตัวเองอ่ะแบบต้องเรียนเลยนะคะท่านผู้ชมบางครั้งเนี่ยอย่างบางคนว่าโอ้แบบ
เออ ครับ
ทำไมฉันเป็นแบบนี้ทำไมฉันเป็นแบบนี้แต่ดิฉันยืนยันว่าถ้าดูแลตัวเองดีๆนะหนึ่งแหละต้องสุขภาพจิตเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบว่าอย่าไปเครียดอ่ะต้องไม่เครียดนะคุณโอบางทีแบบเรื่องเครียดเนี่ยหน้าตาคุณ
ครับ อืม ครับ อืม
ไปหมดเลยนะ
ไปแล้วนะครับไปหมองไปก่อนเลยนะ
แบบมาก่อนเลยนะมาก่อนนะคะแล้วก็สำคัญคือเรามองโลกในแง่ดีนะคะเรามองโลกในแง่ดีเนี่ยคือเหมือนกับว่าบางครั้งเริ่มจากจิตใจแล้วก็คือโอเคอย่างณวันนี้นวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของความสวยความงามเยอะมาก
<laughs> ครับ อืม
ยิ่งในแบบเอามาออกในรายการไลฟ์สไตล์ Lifestyle by KCTV บ่อยๆนะคะก็คือท่านผู้ชมก็รู้สึกว่านะคือบางทีเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงอายุ 50-60
ครับ
โห
ยังเช้งอยู่ยังเหมือน
ยังปิ๊ง ยังเช้งอยู่เลยนะคุณโอ
25อะไรเงี้ย
จริงเพราะว่าเห็นไหมฮะเนี่ยต้องเรียนเลยยิ่งตอนนี้โคราชจะมีการประกวดนะงานย่าโมเนี่ย
<laughs> ครับ
มีการประกวดสาวงามอายุตั้งแต่60ถึง70ปี
ในงานย่าโม
โอ้โห ใช่แล้วเนี่ยก็เรียนเชิญเลยนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่พยายามแบบอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาร่วมในกิจกรรมนี้เพราะว่างานท่านท้าวสุรนารีปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่และสิ่งสำคัญก็คือเขาเล็งเห็นนะคะท่านนายกเหล่ากาชาดเล็งเห็นว่าจริงๆกิจกรรมตรงนี้น่าจะให้คนโคราชได้เข้ามาเข้าร่วมเลยมีการจัดประกวดครั้งนี้ขึ้น
ครับ อืม เอออันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะพี่นุช
ครั้งแรก
เพราะว่ามีการประกวดสาวงามเมืองย่า
ใช่ค่ะ
โดยผู้หญิงที่อายุตั้งแต่60 ปีถึง 75
60 ปีถึง 70ปี 75ใช่ไหม 75ปี
75 โอ
น่า
้
แบบอายุไม่ถึงอะ <laughs> แต่หน้าอาจจะไปแล้ว
<laughs> ยัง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 อย่าคิดอย่างนั้นเออ
นะคุณโอนะจริงๆเนี่ยผ่านรายการว่านะเชิญทุกๆท่านน่ะที่อายุระหว่างนี้นะคะไปร่วมที่จะแบบทำกิจกรรมและเห็นบอกว่าได้ทุกรางวัลนะมีรางวัลให้ทุกท่าน
ครับ อืม โอ้โฮ
มีรางวัลให้ทุกท่านแต่รางวัลที่1เนี่ยรางวัลชนะเลิศเนี่ย ได้ 20,000 บาท แต่ดิฉันคิดว่าไอ้รางวัลชนะเลิศทุกท่านอาจจะไม่ได้ซีเรียสแต่อาจจะ
อืม อืม อยากร่วม
คือหลายๆท่านอยากจะมาร่วมในกิจกรรมเพื่อเหมือนเป็นการที่เราด้วยร่วมกันแสดงกิจกรรมตรงนี้ให้กับคุณย่าด้วย
ครับอานี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่พี่นุชบอกว่า
นะคะ
ต้องมาร่วม
ต้องมาร่วมอยากให้มาค่ะอยากให้มานะคะงานนี้อยากให้มามากเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ดูในรายละเอียดเองว่าเราต้องพยายามที่จะอยากจะสนับสนุนนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือดิฉันมองว่าเดี๋ยวนี้
ต้องมาร่วม ครับ
ผู้ใหญ่นะคะที่อายุ60ถึง70ปีเนี่ยต้องบอกว่าดูไม่แก่เลย
อืม
ทุกๆท่านดูยังสดใสยังแล้วน่ารักเพราะว่าเราอยู่ในหลายๆองค์กรเนี่ยเรามองโอ้ทุกองค์กรเนี่ยเขาแบบสามารถที่จะ เชิญผู้มีศักยภาพเหล่านี้มาร่วมกันทำงานให้กับสังคม ก็เลยอยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วม
อย่างนี้พี่นุชทำทั้งธุรกิจเสื้อผ้าร้านอาหารเองแล้วก็ธุรกิจหลายๆธุรกิจหลายหลากหลายอย่าง แต่งานสังคม อย่างที่พี่นุชบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ก็ทำอยู่ด้วย มีองค์กรไหนไหมครับที่พี่นุชเข้าไปร่วมกับองค์กร
ก็ตอนนี้ก็มีหลายองค์กรนะคะที่เราเข้าไปร่วมอย่างไม่ว่าจะเป็นสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่านี่เป็นองค์กรใหญ่มาก
ครับ อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็คือได้ไปที่จังหวัดอุดรธานี
ครับ
เป็นการไปจุดเทียนประเพณีนะคะซึ่งแต่ละปีเนี่ยเขาจะเวียนไปจุดแต่ละจังหวัดซึ่งอาจจะต้องเรียนคุณโอว่า
ครับ
องค์กรนี้ก็คือทำประโยชน์เพื่อสังคมคือตัวดิฉันเองอยู่หลายๆองค์กรเนี่ยก็ต้องบอกเป็นทุกองค์กรที่ไม่ว่าจะเป็นสโมสรไลออนโคราชนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็จะเป็นประธานนะคะสมาคมผู้ปกครองเด็กพิเศษนะคะแล้วก็
ครับ
หลากหลายมากแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ก็ต้องเรียนว่า
อืม
บางครั้งหลายคนอาจจะสงสัยว่าโอ้แบบ อันนี้เข้าไปทำเพื่ออะไรเนี่ย
อืม
คือจริงๆแล้วนะคะเขาบอกว่า เราเนี่ยเกิดมามีสองมือนะคะ
ครับ
สองมือของเราเนี่ยถ้าสองมือเนี่ยเราใช้สองมือนี้เพื่อผลประโยชน์ของเราเลยกอบโกยเข้ามาเนี่ยก็คือ
อืม
ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่มีมือที่จะไปแบ่งปันให้ใคร
ครับ
มือนึงเนี่ยเราทำของเราแต่มืออีกมือนึงเนี่ยเรายื่นให้กับสังคมนะคะดิฉันคิดว่าสิ่งนี้ก็คือเป็นอะไรที่จะเป็นแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้ว่า
อืม
งานตรงนี้คุณโองานเนี่ยไม่ใช่ว่าได้เงินนะ
ครับ
เสียตังค์นะคะ ทุกองค์กรเนี่ยผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อยู่เนี่ยเสียเงินนะคะเพราะว่าเราก็จะต้องมีการเก็บเงินเพื่อนำไปทำกิจกรรมและเวลาที่ยังไงก็ต้องในแต่ละปีแต่ละเดือนก็ต้องจัดหาทุนเพื่อที่ว่าอาจจะไปช่วยเด็กยากจนเอาไปช่วยเด็กพิการหรือแม้แต่ในเรื่องของการที่จะทำงานที่แบบร่วมกันเพื่อหาเงินให้กับองค์กรแต่ละองค์กรที่เขาขอเข้ามาเยอะเยอะเยอะพอสมควรเลย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม เยอะพอสมควรเลยทีเดียว
พอสมควรมากๆเราก็เลยบอกว่าตรงนี้
เออ
ทางตัวดิฉันเองก็อยากจะเรียนว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยที่เห็นเนี่ยบางทีมันอาจจะดูสวยงามนะ
ครับ
แต่บางทีมันก็หนักเอาการอยู่เหมือนกันแต่ก็เราก็รักเราชอบเรามีความสุขก็ถึงว่าการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีนะคุณโอการแบ่งปันเนี่ยถ้าในวันหนึ่งที่เราพร้อมเราก็ควรที่จะแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นคืนกลับสู่สังคมบ้าง
หนักเอาการ แต่เรามีความสุข เออ ครับ อานะครับนี่คืองานในเรื่องเกี่ยวกับงานสังคมแต่ว่า ยังไม่หมด ยังมีต่อแต่ว่าจะต่อยอะไรยังไงเกี่ยวกับในเรื่องของงานสังคมนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้าสุดยอดอาชีพเจอกันครับ